โอ้
แซ่บนัวแซ่บนัว
ส้มบักหุ่งนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ จ้าไหมล่ะ จ้าสวยก่อน
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาครับมื้อนี้พาสวย
ตำบักหุ่ง
พาสวยตำบักหุ่งครับผมพี่น้องครับ มา บ่หลายยายห้างพี่น้องครับ โอ้คำยังไงพี่น้องโอ้
แง่ประเดี๋ยวเดี๋ยวขปุ่นดีดปาก
โอ้ตอนนี้
สาวไง
ผักกระเฉด
รู้แต่น่า วัดดีหรือล่าล่ะลูก พี่น้อง ตำบักหุ่งจ้า ใส่ผู้เดียวเลย
โอ้
กินแข่งกัน
ฟักแก้วมันมาละ
มาละ ได้บ้าง ง่ายปะโซ่คือกัน
แซ่บปะ เนี่ยนะครับพี่น้องครับ
นี่หนาม
อุ้ยนัวปะนัวปะ
นัวแห้ง
เบิ่งทีละพี่น้องครับ
แซ่บนัวแซ่บนัว
ส้มบักหุ่งนะครับ นี่มาจากไหน
มากันยัดยัดยัด
ผักแกล้มบักกะเฉดมันเข้ากันเด้อพี่น้อง
กระถินลูกกระถิน กระเฉดกระถิน อันนี้ ขมโพด
มันอ่อนนะ
แม่มันอ่อนโพด เนี่ยพอดีเนี่ย ว้าย มันขุยหยาตัว ตอนใหม่หลาย พี่น้อง
นั่นนี่นั่นนี่ยัง
หมา
เนี่ย
แมว
โอ้
โอ้ยอยู่ไสน้อ อยู่ไสล่ะ นั่นเด้
โอ้คำใหญ่ๆพี่น้องนะโอ้
แม่ประเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวปุ้นดีดตา
เออตอนนี้
กระเจ้าไง
โอ้ ผักกะเฉด
หวัดดีหรือล่าล่ะลูก มาเลยพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งจ้า ใส่ผู้เดียวเลย
โอ้
กินแข่งกัน
ผักแกล้มเนี่ยมะละ
มาละ น่าเห็นปะโซ่คือกัน
แซ่บป่ะ เนี่ยนะครับพี่น้องครับ
มีน้ำ
อุ้ยนัวป่ะนัวป่ะ
นัวแห้ง
เบิ่งทีละพี่น้องครับ
แซ่บนัวแซ่บนัว
ส้มบักหุ่งนะครับ จังนี้ว่าจังได๋ฮะ
สาวเนี่ย มากันยัดยัดยัด
ผักแกล้มบักกะเฉกมันเข้ากันเด้อพี่น้อง
กระถินลูกกระถิน กระเฉดกระถิน อันนี้ ขมโพด
มันอ่อนนะนะ
แม่มันอ่อนโพด เนี่ยพอดีเนี่ย ว้าย มันขุยหยาตัว เฮ็ดตอนใหม่หลาย พี่น้อง
นั่นนี่นั่นนี่ยังโอ้
กระโซ่มามา
อืม